สบายดีทุกคนเด้อสบายดีผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอ่าอยู่ไทยอยู่ลาวโทรทุกบ่อนเลยมื้อนี้กลับมาพอกับเกสรสาวผู้ไทย channel แล้วกะ
เจียน้อย channel
เจียน้อย channel มากับหลานนะทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้กะมาเฮ็ดกินให้พี่ๆได้รับชมคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มีเมนูเน้นมะเขือทุกคน นี่อีโคกนี่เป็นเน้นมะเขือเนาะ <laughs> น้องเคตำไปแล้วเด้อทุกคน วันนี้เฮาสิมา ตำข้าวโพดทุกคนมะเขือนะเน้นเฮานะมกเอา นี่ข้าวโพดก็คือแบบโคเรียบร้อยแล้วเนาะข้าวโพดนี่เขาโคเองตำเองเนาะทุกคน เมื่อก่อนฮะสิย้อนตำเฮ้อแต่ว่าสิย้อนเฮ็ดใหม่ ไม่ไหม้เลย ก็เลยว่ามันขมโพด กินบ่ได้ก็เลยต้องได้โคใหม่ทุกคน จีออน จีออนจ๋า จีออน ตำแหละก็เนาะทุกคนจังเสิร์ฟข้าวโคเมนูนี้ก็คือเมนูพื้นบ้านที่แบบ เป็นแบบแซ่บๆเลยนะทุกคน ก้อยส้มก้อยแจ่วก็ต้องเสิร์ฟข้าวโพดเนาะ เน้นมะเขือล้ามะเขือทุกคน อร่อยเนาะ แซ่บๆ เมนูข้าวเช้าเนาะทุกคน ข้าวเช้า <laughs> สำเนียงอาจสิบ่คือคัก แต่ก็เห็นเว้าได้บางคำ อืม นี่นะทุกคน
เกือบเพชรเชลล่า
ฮะเกิดอยู่พี่ ส่วนมะเขือเนี่ยเขาก็เสิร์ฟแบบมะเพชรทุกคน เสิร์ฟมะเพชรแล้วก็เสิร์ฟอัน <laughs> เสิร์ฟแป้งโน่ เสิร์ฟแป้งโน่ไปแล้ว วันนี้สิมาเสิร์ฟข้าวโพดเนาะ น่ากินขนาดเย็นนะเมื่อค่อยตำส้มซีแซ่บ พร้อมด้วยปลาร้านะทุกคน ปลาร้านี่ซื้อที่ตลาดเลย อืมปลาร้าตัวน้อยนะทุกคน บางอันก็สิมีแบบเจ้าลูกตุยแต่ตัวนี้บ่มีเนาะ อืม นี่ทุกคน แล้วก็ตามด้วยผักเนาะ ผักอันโลมิตอันนี้สิมีผักโบ้ผักหอม ผักเสริม แล้วก็หอมห่อนะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ เทลงไปเลยจ้าเมนูเฮา
ว้าย
อย่านะมาซิมน้ำแน่เด้อ มะเขือกับสี่ห้ามาทุกคนนะพอดีแบบกินแซ่บ อันนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะ ท้องห้องจอกๆแล้ว ยังบ่พอปะเดะ แล้วน้องเกสตึมผงชูรสนำจักหน่อยพี่พี่ เติมเกลือนิดนึงเนาะ แล้วก็ แป้งโน่จ้ะทุกคน นิดนึงเนาะ โอเคบ่ซิมก็ได้ไปทุกคน อร่อยเลยค่ะ นี่เนาะเมนู เน้นมะเขือทุกคน ขูดโคกเลย นี่วันนี้เรามากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่ๆจ้ะเมนูนี้แหละเน้นมะเขือเนาะง่ายๆแบบพื้นบ้านเราเลยไปลงเลยเอ้ย
นี่มึงเนาะ อยู่นอน พอไปนอนเนอะไปเล่น
เอาเสียงลงให้แน่ เฮ้ย
เธออยู่บ่
เฮ้ย
ข้าวผัดมันยาว
มาส่งบ่
โอ้ยแบบ
มาเด้อทุกคนเด้อเสียงลงนะจ๊ะ
เออคือว่าคุณคะ
มาเด้อพี่ๆเด้อกินลามะคือส่งไอ้น้องไอ้แม่ก็กินก่อนละไม่มีสายแล้วแฟนก็มานำทุกคน
ทำซื้อละ
แขกก็ยังมาเฝ้าเออกินปลาหมึกปลาหมึกน้อยมีไข่บ่แจ่วนึ่งผักเขาคนทำมะเขือปิ้งปลารสปลาร้า
เข้มบ่ล่ะ
เค็ม
เข้มกับช้ำนี้
ตอนนี้ต้มมันก็เยอะละลายเนี่ยอ๋อทุกคนอากาศมันยังเอาเอาแดดแห้งแซ่บอยู่บ่ยาย
สองคน
มีทั้งต้มมีทั้งร้านก็มาคือ
โทรมาแล้ว
กินข้าวเราแปลงเสื้อตอนนั้นแล้วจะไปตลาดบ่อยไหมบ่แม่นต้องกินนะ
เราจะโทรหาบาบุเลยแล้วโทรหาบาบุไปเอาปลา
เผ็ดบ่เนาะไม่กินอันนั้นนะกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้าอืมคุยให้เบิ่งก่อนเอาทุกคนนี่ก็จะขอจบกินข้าวก่อนเด้อคลิปนี้ก็บ่มีผลหลายเนาะมาเออให้เบิ่งอาหารพื้นบ้านอีกเมนูหนึ่งเน้นมะเขือเนาะทุกคนเนาะก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเพิ่มมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยการกดข้ามโฆษณาเด้อ